สาวๆ First Jobber ฟังทางนี้กำลังมองหากระเป๋าใบแรกที่ถือเข้าออฟฟิศแล้วช่วยสร้าง First Impression เสริมการแต่งตัวให้ complete look แนะนำเลยว่ากระเป๋ารุ่นเอมมาตอบโจทย์อย่างแน่นอน เพราะเอมมามีดีไซน์มินิมอลเรียบหรูดูแพง มาพร้อมฟังก์ชันครบครัน ใช้งานได้จริง และสามารถใส่ของได้ครบทั้งกระเป๋าสตางค์มือถือเครื่องสำอางพร้อมช่องด้านในที่แบ่งสัดส่วนมาอย่างดี และด้วยขนาดที่กำลังพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ซึ่งจะช่วยเสริมลุคให้สาวๆมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญคือมีสายมาให้ถึง 3 เส้น สาย handle สาย crossbody และสายเกลียว ซึ่งเป็นสายพิเศษของคอลเลกชันนี้ สายแต่ละเส้นสามารถสลับใช้งานกันได้อย่างลงตัว รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีสุดฮิต Black สีดำสุดคลาสสิกเรียบหรูเข้าได้กับทุกชุด Brown สีน้ำตาลสุดละมุน ดูแพง match ได้ทั้งลุค casual และลุค formal Lemonade สี two-tone สีนี้จะช่วยเพิ่มความสดใส เติมพลังบวกให้ทุกวัน Grey สีเทา เรียบหรู สาย old money สีนี้เป็นสีที่ขายดีของรุ่นนี้เลยค่ะ กระเป๋ารุ่นเอมมาใบนี้จะทำให้ลุคของสาวๆ ดูดีทุกวันได้อย่างมั่นใจ เหมาะกับเป็น everyday bag ที่สาวๆ First Jobber ต้องมีเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่า ตอนนี้กระเป๋ารุ่นเอมมาใบนี้ขายดีมากๆ รีบช็อปก่อนหมดนะ